สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว สุผู้สุคนนะครับ ครับมื้อนี้ไอดินถิ่นอีสาน ก็มาเลาะนะครับมาเลาะเลาะเลาะมาเลาะมาก็มาเห็น อ่าคอกคอกตั๊กแตนเพิ่นนะครับ เหลือสองคอกนะครับคอกนี้เพิ่นเอาไปแล้วครับคอกนี้เพิ่นเก็บออกไปแล้วบ่มีเนาะครับ มาเบิ่งคอกนี้ครับโอ้คอกนี้ยังเต็มเลยครับ เพิ่นยังทันเอาออกไปอยู่ครับท่านทันได้จับออกไป มาเบิ่งนำกันครับเจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่ครับมื้อนี้ ก็เลยมาเห็นก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งนะครับมา มาจอบเบิ่งลักเบิ่งเอาเนาะครับเนาะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ โอ้ตั๊กแตนเพิ่นก็กำลังตัวใหญ่นะครับรูดซิปเข้าไปเบิ่งนะครับ เปิดซิปเข้าไปเบิ่งนะครับในคอกโอ้นะครับ หลายอย่างคักเลยครับคอกน้อยๆนะครับ บ่แม่นน้อยๆพันโตเด้ครับนี่ผมว่า หลายพันโตเดะจะเป็นหมื่นโตก็บ่จักเนาะครับ กำลังกินหญ้านะครับ ตัวใหญ่แล้วออกปีกออกหยังตัวแข็งแล้วนะครับ พร้อมที่ผสมพันธุ์แล้วตั่วนี่นะครับ จับอยู่ทั่วไปนะครับผู้เพิ่นกินหญ้าอิ่มเพิ่นก็ กินอาหารอิ่มเพิ่นก็จับอยู่นำข้างนะครับข้างมุ้งนะครับ เทิงหลังมุ้งมันก็จับนะครับ อันนี้เป็นบ่ออันนี้เป็นรังไข่เพิ่นมั้งครับ กระจาดเพิ่นใส่ทรายใส่หยังไว้ให้ตั๊กแตนไข่นะครับ โอ้หลายครับหลายหลายหลาย อันนั้นคอกน้อยๆนะครับ ปิดซิปให้เพิ่นนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะมาพ้อเพิ่นจะว่ามาลักเบิ่งของเพิ่น บ่ได้ขออนุญาตเพิ่นนะครับมาเห็นก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งเลยเห็นบ่เห็นเจ้าของนะครับ มาเบิ่งครับขา ขา คอกเพิ่นนะครับขาคอกเพิ่นเพิ่นเอา น้ำตั้งไว้นะครับกันมดขึ้นมั้งครับนี่บ่ให้มดขึ้นมากัดตั๊กแตนเนาะครับเนาะ เพราะว่าตั๊กแตนนี่มันสู้มดบ่ได้นะครับถ้ามดขึ้นมาก็คือเรียบร้อยเลยเดะครับ ตายนะครับเพิ่นว่า ก็เลยต้องเอา เอาขันเอาถ้วยมาใส่น้ำรองไว้นะครับรอง ขา ขาอันโครงคอกมันนะครับ อันนี้ก็สิเป็นหญ้าที่เพิ่นเอาตัดให้ตั๊กแตนนะครับ เป็นหญ้าที่ปลูกให้งัวให้ควายเรากินนั้นนั่นล่ะครับ ตัดหญ้าพวกนี้ ไปให้กินนะครับบ่ต้องให้น้ำนะครับเดี๋ยวเบิ่ง ก็คงสิกินหญ้าอยู่นำกินน้ำอยู่ในใบหญ้านะครับเนาะเว้าผิด กินน้ำอยู่กับใบหญ้านั่นล่ะครับ เพราะว่าบ่มี บ่มีถ้วยน้ำให้เพิ่นเดะเนาะครับ อันนี้เป็นคอก ที่เพิ่นเอาออกไปแล้วนะครับคอกนี้จะใหญ่นะครับ เพิ่นเอาออกไปแล้วนะครับ เหลือคอกนี้นะครับ คอกนี้จะน้อยลงมาจักหน่อยนะครับแต่ว่าตั๊กแตนก็อย่างหลายเลยครับข้างในนี่ อย่างหลายเลยนะครับเต้นสวดสวดเลยนะครับโอ้ เพิ่นตกใจนะครับผมมาอยู่ข้างนี้ จับมุ้งเพิ่นนะครับเพิ่นก็ กระโดดเต้นไปข้างพุ่นนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ พามาเบิ่งส่ำนี้ล่ะครับเบิ่งตั๊กแตนนะครับ สวัสดีครับ